มาแล้วนะครับสองอาเก้า
ขบวนสองห้าเก้านะครับ
มีแบบมีปุ่ม
วันนี้มาสี่โมงครึ่งครับสี่โมงยี่สิบเลย ขาดก็ลงสองฝั่งครับ โอ้เรียบร้อยนะครับ
อ้าว เป็นอันต้อม
เป็นอัสตอมครับ
ต้อมครับ ขอตัดก่อน หาแล้วครับ
อัสตอมนะครับ
เครื่องพิวซิก
สี่สองศูนย์หนึ่งครับสี่สองศูนย์หนึ่ง
สี่สองศูนย์หนึ่ง
ตามไปนะครับขบวนสองห้าเก้า
นี้พอขอรอทักทายเนี่ยแท็กครับ